มาจ้า วันนี้ดิฉันจะพามาดูห้องดิฉันนะคะ นี่ที่ตอนนี้กำลังเปิดขายอยู่นะคะ วิดีโอในห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขอดูแบบคร่าวๆนะคะ ประมาณนี้นะคะเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ที่ให้ไปนะคะแล้วก็นี่เป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ ห้องนั้นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีฝักบัวนะคะ แล้วก็ก๊อกทำน้ำอุ่นให้นะคะ ส่วนถังถ้าใครไม่เอาก็ทิ้งได้เลยนะคะ ถังเอาไว้รอน้ำนะคะสำหรับตอนที่ เขามีการซ่อมน้ำประปาอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาจะให้รองน้ำไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ไฟระเบียงนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ล้างชาม ฟาง ก็ฟางอยู่นะคะ ยาวไปถึงนู่น นะคะ จนมาจนถึงตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นห้องที่คนอยู่จริงๆนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เรียบร้อยขนาดนั้น ก็ตามที่ลงไว้นะคะ นี่ดูบรรยากาศนะคะ ในยามค่ำคืนนะคะ เป็นมุมติดหน้าต่างนะคะ เป็นมุมหน้าต่างนี่เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ทุกคน นี่ นี่นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้านะคะ เนี่ย เป็นชานรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะคะ สถานีบางแคนะคะ มุมนั้นก็จะเป็น เทสโก้โลตัสค่ะ นี่นะคะ อยู่ติดรถไฟฟ้าเลยค่ะ ใต้ตีน ตึกนี้ตึกสี่นะคะ ตรงนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะ เนี่ย ในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ ขออนุญาตไม่ให้ดูห้องเยอะนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ พามาดูที่ห้องได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ